สวัสดีค่ะ พี่น้อยจริยานะคะ ก็มาสรุปหนังสือ Step วันอีกนะคะ วันนี้นะคะ บทที่ห้า เป็นบทเกี่ยวกับความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะคะ เราเข้าใจแล้วเนาะว่าจากบทก่อนๆว่าธุรกิจเครือข่ายแตกต่างกับธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจทั่วไปอย่างไรนะคะ วันนี้มาทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งผ่านคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะว่าเราเคยสงสัยไหมคะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันคืออะไรนะคะ นี่คือระบบการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องมีโรงงาน ไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง เพราะบริษัทจะจัดการให้คุณหมดทุกอย่างเลยค่ะ หน้าที่ของคุณมีแค่สามอย่างแค่นั้นเองนะคะ หนึ่งเลยคือใช้สินค้าเอง เพราะคุณต้องรู้ว่ามันดีจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็ไปแนะนำให้คนอื่นนะคะ ไม่ใช่ขายแบบยัดเยียดนะคะ แต่คือการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วย ให้เขาได้รู้ว่า อ๋อ อันเนี้ยสินค้าเราใช้เอง แล้วเขาก็น่าใช้เนาะ ประการที่สามค่ะนะคะ สปอนเซอร์คนใหม่ชวนคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเข้ามา แล้วช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จ จำไว้นะคะ มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แล้วก็ไม่ใช่วิธีการรวยทางลัดด้วย แต่ทุกอย่างเกิดจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ทีมเติบโตไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะ แต่เราจะช่วยคนอื่นให้เขาประสบความสำเร็จ ไม่มีใครกำหนดค่ะว่าความสำเร็จของคุณ แต่เราเองค่ะจะเป็นคนกำหนดด้วยตัวของเราเอง แล้ววันนี้นะคะ คุณพร้อมหรือยังคะที่จะสร้างอนาคตที่คุณอยากมี เราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ใช้สินค้านะ แนะนำคนอื่น แล้วก็แบ่งปันเขาด้วยนะคะ เราก็เรียนรู้ไปด้วย จากนั้นเราก็สปอนเซอร์ช่วยเหลือคนอื่นให้เขาประสบความสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้คุณพร้อมที่จะสร้างอนาคตของคุณที่คุณอยากมีกันแล้วหรือยังนะคะ เป็นไงคะ สนุกไหมคะ บทนี้นะคะ สนุกอีกหนึ่งบทค่ะ สวัสดีค่ะ